สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาไปเที่ยวที่ london นะคะ มีหลายที่หลายคลิปนะคะ เอามารวมๆกันนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ตามมาค่ะ ตอนนี้อยู่บนเครื่องบินนะคะ กำลังจะบินไปที่ london ประเทศอังกฤษนะคะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ คลื่นลมสงบ อากาศดีมากนะคะ บนเครื่องบินก็มันไม่ได้มีการแบบพัดหรือว่ามีเครื่องบินส่าย แบบลมแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่มีนะคะ อากาศดีมาก บรรยากาศดี นี่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ว่าเคยบินไปที่ london นะ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเลยค่ะ ครั้งแรกที่จะได้เห็นนะคะ ตอนนี้เราก็บินมาได้เกือบจะถึงแล้วนะคะ เกือบจะถึง london แล้วนะคะ ระยะทางบินจากประเทศว่าไอซ์แลนด์ถึง london ก็ใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะคะ นั่งนั่งนอนนอนไปค่ะ กระเช้าลอยฟ้าค่ะ ที่ london นะคะ เดินมาจากบ้านนะว่าประมาณ 16 นาทีนะคะ เมื่อกี้จับเวลาไว้ อันนี้เป็น City Hall นะคะฮุสิต City Hall อันนี้กระเช้าลอยฟ้า เดี๋ยวว่าจะไปขึ้นค่ะ เราเดินมา 16 นาทีนะคะ เพื่อสิ่งนี้นะคะ อากาศดีนะคะ แต่ว่าลมนิดหน่อย แต่มันไม่เท่าหนาวนะคะ ไม่หนาว ไม่เหมือนที่ไอซ์แลนด์ ลมแต่ไม่หนาว อากาศดีค่ะ อันนี้เป็นวิวรอบๆนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้เราก็มารอคิวนะคะ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า วันนี้ก็มีคนเยอะนะคะ คือจะเต็มทุกๆกระเช้าที่มาจอดที่ท่านี้นะคะ คนที่มารอคิวข้างหลังไอ้ว่าก็หลายคนนะคะ หลายครอบครัว แล้วคนที่มารอคิวข้างหน้าว่าอีกนะคะ ก็คือบางคนซื้อตั๋ว2ขานะคะ คือขาไปและขากลับ บางคนก็ซื้อขาเดียวนะคะ ไอ้ว่าซื้อขาเดียวนะ เพราะว่าไอ้ว่าจะต้องการข้ามฝั่งแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะอยู่ที่นั่นเที่ยวที่นั่นหลายชั่วโมงนะคะ ก็เลยซื้อแค่ขาเดียวนะคะ รอขึ้นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศในห้างนะคะ คนเยอะมากนะคะ คือแบบวัยรุ่นนี่เยอะมากเลย แต่ว่าก็นั่งมองผู้คนนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่คนแบบวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมาก นั่งดูจนตาลายค่ะ คนเยอะจริงๆ เห็นไหมคะ แต่งตัวสวยๆกันทั้งนั้นเลย เด็กๆน่ารัก ทุกคนนะคะเนี่ย นั่งดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเนี่ย เด็กๆเขา บางคนเขาก็ใส่เสื้อผ้า หนาๆนะคะ บางคนเขาก็ใส่เสื้อผ้าสบายๆ เพราะว่าเขาอากาศดีเนาะ ประเทศเขาไม่ได้มี พายุอะไรนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศในห้างนะคะ ตอนกลางคืน นี่ค่ะ
In particular has a few songs that are only in English, but most of them are in Korean.
Do you know what they're saying?
Not really, but
It is good.
it's the melody that matters to me.
Right here,
Please report any suspicious activity to our security or police teams. If you see something, say something.
ตอนนี้ว่าอยู่บนสะพานนะคะ Tower Bridge นี่ค่ะ เราก็จะมองเห็น ฝั่งทั้งสองฝั่งแม่น้ำเทมส์นะคะ ที่ london จะมีแม่น้ำอันนี้นะคะ เป็นแม่น้ำสายหลักที่กั้น แบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่งนะคะ สวยงามมากนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเราจะมาเห็นกับตา เคยเห็นแต่ ในหนัง หรือว่าเคยอ่านแต่ในหนังสือนะคะ ที่เขาบอกว่า London Bridge นะคะ ที่มันมีเพลง ที่เราเคยร้องตอนเด็กๆนะคะ London Bridge อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น Tower Bridge นะคะ ไอ้ London Bridge นั้นต้องกระเถิบไปอีกนิดนึงนะคะ ต้องเดินไป อีกสะพานหนึ่ง นี่ค่ะ คนเยอะเหมือนเดิมค่ะ ที่ไหนๆก็มีแต่คนนะคะ คนเยอะมาก รถก็เยอะคนก็เยอะ ที่ประเทศอังกฤษนี่เขาขับรถทางพวงมาลัย ซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็เป็นยามที่เฝ้าหน้าประตูพระราชวังนะคะ ยามก็จะเดินไปเดินมาอยู่ตรงแถวป้อมแล้วก็ตรงแถวประตูวังนี่นะคะ อันนี้เขามีรั้วรอบขอบชิดนะคะแต่ว่ายืนถ่ายนอกรั้วนะคะ นอกรั้วของพระราชวัง เราต้องแอบส่องเข้าไปเพื่อที่จะเห็น ยามนะคะ ต้องเอากล้องส่องเข้าไปค่ะ ตอนนี้ว่าอยู่ที่หน้าพระราชวังแบ็กกิงแฮมนะคะ นี่ค่ะ กำลังจะดู ทหารนะคะ เดินประจำป้อมยามที่หน้า พระราชวังแบ็กกิงแฮมนะคะ ตอนนี้ก็ หยุดประจำป้อม นะคะ เดี๋ยวเขาจะเดินไปเดินมาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้มีสองคนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นี่ค่ะ มีสองคนนะคะ สิ่งไหนไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะคะ เดินไกลมากนะคะ แต่ว่าแอว่าก็ต้องเดิน มาเรื่อยๆนะคะ ได้มาเห็นเป็นบุญตานะคะ นี่ค่ะ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เห็น อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้า พระราชวังนะคะ คนเยอะมากนะคะ แล้วก็แดดก็ร้อนมาก นี่ค่ะ เรามาเพื่อสิ่งนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นพระราชวังนะคะ ที่เราเห็นแต่ในโทรทัศน์นะคะ เวลามีพระราชพิธีสำคัญต่างๆนะคะ ที่ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะคะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะมีวังนี้ก็จะเป็นที่ประทับ ของกษัตริย์นะคะ ของพระมหากษัตริย์ของ london นะคะ แล้วก็พระราชวงศ์ เนี่ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ ว่าจะได้ไป ก็เป็นบุญนะคะ ที่ได้ไปดูไปเห็นกับตานะคะ สวยงามอลังการมากค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างแล้วก็ เป็นแบบ สวยนะคะ แล้วก็สวนหย่อมสวนต้นไม้สวนสาธารณะ ข้างๆรอบๆเนี้ยค่ะ เยอะมากแล้วก็สวยมากร่มรื่นนะในสวนนี่ก็ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะเป็นต้นไม้โบราณเยอะเลย ส่วนตรงนี้นะคะว่าเขาไม่ได้อยู่นานนะคะเพราะว่ามันแดดร้อน แดดร้อนมากๆนะคะ เรารีบดูนะคะรีบดูแล้วเราก็รีบไปนะคะ เนี่ยค่ะต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ คนก็เยอะมากเลยนะคะต่างคนต่างก็ต้อง รีบถ่ายรูปเรารีบเดินออกไปนะคะเพราะว่าทุกคนร้อนหมดเหมือนกันหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้เห็นอะไรหรอกนะคะเราก็เห็นแค่นี้เราก็ดีใจเนาะเป็นบุญตาเกิดมาชาติหนึ่งได้มาเห็น เคยเห็นแต่ในทีวีมาเห็นของจริงสักครั้งหนึ่งก็ยังดีค่ะ สวยงามสมชื่อค่ะ ลอนดอนนะคะ อังกฤษ อันนี้เป็นเขตไชน่าทาวน์นะคะ เขตของศูนย์การค้าของคนจีนนะคะ เหมือนถนนเยาวราชที่เมืองไทยนะคะ จะมีแต่ร้านจีนทั้งนั้นเลยนะคะ มีร้านขายขนมปังขนมเบเกอรี่ มีร้านขายของที่ระลึกของจีนนะคะ มีร้านเป็ดปักกิ่ง เท่าที่เห็นนี่นะคะก็คือแบบเยอะมากนะคะ ไม่รู้ร้านไหนเป็นร้านไหนเลยนะคะ แล้วก็พูดภาษาจีนนะคะเขาพูดภาษาจีนกัน เยอะมากนะคะ คือเราหันไปทางไหนนี่ เราจะได้ยินแต่ภาษาจีนนะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปในร้านใดร้านหนึ่งนี่นะคะ ก็คือคนเยอะเขาขายดีนะคะ business ดีมาก อันนี้เป็นตอนขากลับแล้วนะคะ ว่าจะต้องมาขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็คือขึ้นรถไฟ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นรถไฟแล้วเขาก็จะมาปล่อยเราให้เดินในลานบินนี้เลยนะคะ เพราะว่าเครื่องบินลำเล็กนะคะ เข้าซองจอดที่ช่องจอดไม่ได้ต้องมาจอดตรงนี้นะคะ แล้วเดินขึ้นมาค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ขึ้นเครื่องนี้นะคะ วันนี้ว่าโชคดีมากนะคะ ขึ้นเครื่องกลับบ้านนะคะ ขึ้นเครื่องกลับไอซ์แลนด์ มาเจอลูกสาวนะคะ ลูกสาวแฟนว่าเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ นางต้องบริการพวกเรานะคะ วันนี้นางต้องมาใช้ นางต้องมาให้เราเรียกใช้นะคะ ขึ้นเครื่องมาเจอลูกตัวเองค่ะ คนเยอะนะคะ คนเต็มเลย พ่อเขาก็นั่งมองลูกเขานะคะ อันนี้ก็คือขาเครื่องจะลงแล้วนะคะนี่ตอนขาลง ถึงไอซ์แลนด์แล้วนะคะ เครื่องกำลังจะลงภายใน1นาทีนะคะ เพราะว่าพอตอนสุดคลิปนี้นะคะ เครื่องแตะพื้นดินนะคะ ก็คือว่าถึงประเทศไอซ์แลนด์อย่าง ปลอดภัยนะคะ ท่องเที่ยว london ก็จบคลิป ของ london ไอซ์แลนด์นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ถือว่าไอซ์แลนด์อากาศดีนะคะ นี่ยังหิมะยังไม่มานะคะ เครื่องบินเขาก็จะบินเรื่อยๆของเขาไม่มีพายุกรรโชกแรงนะคะ มันจะมีช่วงสั่นๆตอนที่อยู่กลางทะเลนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีตอนที่เครื่องแตะพื้นนะคะ ที่ล้อของเครื่องบินมันแตะพื้น นะคะ มันก็จะสั่นนิดนึงนะคะ ตอนท้ายๆคลิป นะคะ นี่ค่ะ ให้เห็นกัน จะๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังจะลงแล้วนะคะเนี่ย อึดใจเดียว1นาทีสุดท้ายนะคะ ที่เครื่องบินกำลังจะลง นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ จบทริปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ